เรื่องของ คดีบ้านๆบังเอิญว่าลงโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ต
เป็นเรื่องเลย
หนังสือพิมพ์คมชัดลึกลงให้ดูคือภาพในคลิปเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพในคลิปนะครับเป็นภาพวงจรปิดที่ตรวจระหว่างที่เวลาเราเดินทางขาออก
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศหรือขาเข้า
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีรางที่เป็นสไลด์เลื่อนกระเป๋า รวมทั้งจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยถือเครื่องสแกนตรวจอย่างเงี้ยนะฮะถือเครื่องสแกนตรวจสังเกตผู้ชายคนหลังที่ติดบัตรที่ยืนอยู่นะฮะ
คือถ้าใครปิ๊บปิ๊บเนี่ยก็จะตรวจ
เดี๋ยวเขาจะถืออุปกรณ์ตรวจแต่ผู้ชายคนนี้เข้ามาเนี่ยครับคนเนี่ยครับที่เป็นปัญหา
อุ้ย
แล้วในคลิปอินเทอร์เน็ตเนี่ยชี้บอกเข้าไปบ้องหูเขา เห็นไหมเข้าไปคล้ายๆกับว่าคนตรวจเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทล็อกสเล่ มาจากเอกชนได้สัมปทานมาทำ ก็ขอตรวจตาม ปกติตามหน้าที่แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ยเข้ามาทำนองที่ว่า ไม่รู้จักผมเหรอผมเป็นข้าราชการศุลกากร
อืม
แล้วจะมาตรวจอะไรผมประมาณนี้ ก็เลยเหมือนกับแสดงความไม่พอใจคือสีหน้าเนี่ยเหมือนกับผู้ชายคนที่ถูกบ้องหูเนี่ยยิ้มยิ้มตอนแรกนะฮะแต่ก็ก้มโค้ง
อืม เนี่ยโดนตบเลย
แต่คนนี้เข้ามาเหมือนกับจะ ตอนแรกทำเล่นแต่ตอนหลังเอาจริงเนี่ยบ้องสองมือเข้าไป เนี่ยครับผู้หญิงที่ยืนอยู่เนี่ยที่คุณเห็นในภาพเนี่ยใช้มือบอกพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว คือพยายามจะห้ามเนี่ยครับเป็นประเด็นนะฮะเขาก็ลงในอินเทอร์เน็ตคนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติติง เยอะแยะเลยครับความยาวของคลิปที่เห็นเนี่ยประมาณ 1.14 นาทีเป็นภาพวงจรปิดในจุดตรวจผู้โดยสารขาออกของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิผู้ชายคนนี้เนี่ยตามในคลิป เขาก็อ้างว่าเป็นข้าราชการ 48 ของกรมศุล ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจวัตถุ แล้วก็ไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตรวจเนี่ยเขาบอกไปตบแก้วหูจนแก้วหูฉีก เจ้าหน้าที่คนนี้ก็พยายามจะโค้งศีรษะแสดงความอ่อนน้อมแต่ ก็ยังจะไปทำร้ายเขาอีก โดย หลังจากที่มีการใช้มือเข้าไปตบที่ บ้องหูสองข้างเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่หลายคนก็ตกใจครับว่าเอ๊ะ ไปทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าโดยผู้ชายสวมสูทคนนี้เนี่ยนะครับ
อืมทำไมต้องรุนแรง
ก็เลยมีการห้ามปรามคนในอินเทอร์เน็ตก็เลยเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์บอกเอ๊ะคุณปล่อยแบบนี้ได้ยังไง
อืม
คุณจะใหญ่แค่ไหนหรือตำแหน่งอะไรเนี่ยคุณต้องปฏิบัติเหมือนคนอื่น
ใช่ก็ในเมื่อเดินผ่านเครื่องสแกนแล้วมันดังอ่ะปี๊บปี๊บเขาก็ต้องเอาอุปกรณ์มาตรวจว่ามันดังจากเข็มขัดดังจากกุญแจจากอะไร
ก็ต้องตรวจ ใช่ครับ ก็มีเสียงวิจารณ์ในอินเทอร์เน็ตก็บอกว่า สื่ออย่ามองข้ามเรื่องนี้ ช่วยกันดูแลหน่อยสื่อในอินเทอร์เน็ตก็บอกครับบอกว่า เรื่องแก้วหูแตกหรือไม่แตกไม่สำคัญแต่สำคัญตรงที่ความเท่าเทียมไม่ว่าจะตำแหน่งใหญ่โตต้องมาตรฐานเดียวกันขนาดกัปตันเครื่องบินยังต้องตรวจ
อืม
ระดับไหนก็ต้องตรวจคุณเป็นใครถึงไม่ต้องตรวจ
อืม
เรื่องก็เลยดังขึ้นมาฮะกลายเป็นว่าอธิบดีกรมศุลคุณสมชายภูลสวัสดิ์ ร้อนใจบอกเอ๊ะมันมีข่าวเพราะว่าเจ้าหน้าที่คนที่เข้าไปกระทำการแบบนี้เนี่ย เป็นข้าราชการของกรมศุล ก็เลยให้ ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังจากสังคมออนไลน์เนี่ยเผยแพร่เขาไม่สบายใจกระทบต่อภาพลักษณ์กรมศุลกากร ตัวอธิบดีก็บอกผมอยู่นิ่งไม่ได้ต้องเร่งทำความจริงให้กระจ่างว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร เบื้องต้นมีรายงานว่าบุรุษที่ปรากฏในคลิปเป็นข้าราชการระดับ 7 นะฮะ
C7 นะคะของกรมศุลกากร
ก็ไม่เยอะนะฮะแต่มาทำงานที่ท่าอากาศยาน
อืม
แห่งประเทศไทยประจำ
คือคิดว่าคนน่าจะรู้จักทั้
ก็คิดว่า มาประจำใครก็รู้แต่บังเอิญว่าเจ้าหน้าที่ที่มาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทล็อกสเล่เขาได้สัมปทานมาเขาก็ทำตามหน้าที่คือเขาตรวจ
งท่า อืมอืม
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าใครหน้าตายยังไงเขาก็มันร้องมาก็ต้องตรวจอะ แต่ดันไปโดนตบหูซะงั้น เนี่ยครับกลายเป็นประเด็นนะฮะ
มันก็เกินไปนะ
เดี๋ยวรอดูว่าตกลงแล้ว มันยังไง
ค่ะ
เพราะคนในอินเทอร์เน็ตวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมแล้วผู้ชายคนนี้จะต้องถูก
ต้องตรวจสอบ
ลงวินัยไหม
ก็น่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง
คล้ายๆกับว่า
คือดู อืม
ไม่เห็นเหรอว่ามานี่ประจำมาตรงมาตัวอะไรประมาณนี้
อืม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 ใช่
เนี่ย
เหมือนไม่
น้องก็พยายามจะก้มโค้งอยู่แล้วเนี่ย
ใช่แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเกินเลยเลยนะเขาก็เอาเครื่องสแกนมาปกติใช่
ก็หน้าที่เขาก็จะโค้งอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
เนี่ยมาตรฐานแบบนี้นะฮะนี่ถ้าอยู่ต่างประเทศเป็นเรื่องนะ คือสังคมเอเชียมันจะเป็นเงี้ยเป็นว่าประมาณว่าคุณรู้ไหมลูกใครนามสกุลใคร พ่อใหญ่
เออ
พ่อเป็นนักการเมือง ลูกเป็นคนนั้นคนนี้ นักการเมืองหลายคนขนาดใหญ่ยังถ่อมใจนะบอกต้องตรวจ แต่มันก็จะมีประเภทลูกน้องเอาใจนายเนี่ย
ค่ะ
แนวเนี่ย
ค่ะนะคะ
มันต้องมาตรฐานเดียวกันนะ
ใช่
ก็ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็เราก็นำเสนอมาตั้งแต่เมื่อวานนี้จากกรณีที่นี่แหละค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพนะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมศุลกากรระดับ C7 เนี่ยตบบ้องหูเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็มีการต่อว่าด้วยนะคะ เรื่องนี้นำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์มากเลยทีเดียวค่ะ
ครับล่าสุดนะครับก็มีคำสั่งมาจากทางด้านอธิบดีกรมศุลกากรนะครับคุณสมชายภูลสวัสดิ์เมื่อวานนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหลายสำนักนะครับบอกว่าขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันส่งผลต่อภาพลักษณ์การทำงานของข้าราชการกรมศุลกากรพอสมควรเลยนะครับก็มีคำสั่งย้ายนายสมบัติชาติไชยไวยวิทย์ก็คือคนที่อยู่ในภาพนี่แหละฮะที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ตรวจผู้โดยสารของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับก็ย้ายมาประจำการที่สำนักงานบริหารส่วนกลางของกรมศุลกากรที่คลองเตยคือ ข้าราชการคนนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทำงานอยู่ที่สุวรรณภูมินะฮะเป็นงานประจำทำงานอยู่ที่นั่นทำงานมา3 ปีแล้วนะครับแต่ก็พอหลังจากที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็ถูกย้ายมาประจำที่สำนักงานส่วนกลาง รวมไปถึงทางอธิบดีบอกว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้และข้อสรุปต่างๆจะชัดเจนภายใน30 วัน เรื่องนี้นะครับทางอธิบดีบอกว่าส่งผลเสียอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็บอกว่าโทษเนี่ยนะฮะจะไล่ไปคือถ้ากรรมการสอบแล้วบอกว่ามีความผิดจริงโทษจะค่อยๆไล่ขึ้นไปตามลำดับชั้นตั้งแต่การภาคทัณฑ์การลดเงินเดือนจนกระถึงทั้งการไล่ออกตามลำดับขั้นความผิดคงจะต้องรอการพิจารณาจากคณะกรรมการและต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งในส่วนของผู้เสียหายและผู้ที่ถูกกล่าวหาครับ
ในส่วนของทางตำรวจนะคะพันตำรวจเอกณัฐนันท์นานาสมบัติผู้กำกับการสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการก็บอกว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกให้นายสมบัติข้าราชการกรมศุลกากรที่ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะหลังจากที่ผู้เสียหายไปแจ้งความว่าเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นโดยเจ้าหน้าที่ก็จะให้เวลา 7 วันถ้าเกิดว่ายังไม่มาพบพนักงานสอบสวนก็คงต้องออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไปค่ะขณะที่นายสิริชัยใหม่ชุ่มนะคะพนักงานตรวจค้นของบริษัทล็อกเล่ผู้เสียหายเนี่ยก็เดินทางให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนที่สภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยบอกว่าตัวเองไม่เคยมีปัญหากับนายสมบัติมาก่อนแต่ว่าวันที่เกิดเหตุก็ไปขอตรวจค้นตามหน้าที่ปกติแล้วก็มีเครื่องตรวจจับเนี่ยมีเสียงดังดังขึ้นนะคะก็เลยต้องทำการตรวจตามปกติตามหน้าที่อยู่แล้วสำหรับอาการบาดเจ็บของตัวเองตอนนี้แพทย์ให้พักรักษาตัวภายหลังจากเยื่อแก้วหูฉีกอย่างไรก็ตามก็อยากจะฝากไปถึงทุกคนบอกว่าให้เคารพการทำหน้าที่ของแต่ละฝ่ายใจเย็นๆกันหน่อยอย่าใช้อารมณ์อันนี้ก็เป็นคำพูดของทางผู้เสียหายนะคะ
มารายงานนะครับบอกว่าวันที่เกิดเหตุนะครับเป็นจุดตรวจผู้โดยสารนะครับซึ่งจะไปต่อเครื่องเป็นเครื่องที่มาจากต่างประเทศแล้วก็จะต่อเครื่องภายในประเทศนะครับวันที่เกิดเหตุก็คือวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาช่วงที่เกิดเหตุนะครับเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเศษๆข้าราชการคนนี้นะครับก็คือคุณสมบัติ ชาติไชยไวยวิทย์คนนี้นะครับก็จะต้องไปรับแขก VIP คนหนึ่งไปช่วยอำนวยความสะดวกให้แต่ปรากฏว่าก็มีเรื่องมีราวตรงจุดตรวจก่อนนะฮะซึ่งทางบริษัทที่มารับหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับไม่ใช่ของการท่าเองแต่ว่าเป็นบริษัทที่มารับงานอีกทอดหนึ่งชื่อว่าบริษัทเอเชีย Security Management จำกัดซึ่งอยู่ในเครือของบริษัทล็อกซ์เล่มารับสัมปทานในการดูแลความปลอดภัยภายในสนามบินก็บอกว่าหลังจากมีกรณีนี้เกิดขึ้นก็มีการติดตามแล้วก็ตรวจสอบให้ทางผู้เสียหายนะครับไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมิติเวชและก็อย่างที่เรารายงานไปนะครับว่าอาการก็คือเยื่อหูซ้ายฉีกขาดซึ่งหลังจากนี้นะครับก็บอกว่าก็จะมีการมอบรางวัลเป็นขวัญกำลังใจ
ค่ะ
ในการปฏิบัติงาน และก็จะดูแลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้ แต่ก็ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำนั้นก็เป็นไปตามขั้นตอนตามระเบียบที่มีการกำหนดไว้ทุกอย่างว่าต้องมีการตรวจผู้ที่ผ่านเข้าออกในจุดนี้เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
ค่ะแล้วก็จุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาพลักษณ์ของประเทศด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นประตูสำคัญเลยสำหรับท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
สำนักข่าว AP รายงานข่าวนี้ออกไปทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนนะฮะค่อนข้างที่จะกังวลกันครับท่านผู้ชม
ค่ะ